ในบทนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการทำให้ไฟล์ SketchUp มีขนาดเล็กลงนะครับ โดยปกติแล้วเมื่อเราได้ทำงาน SketchUp ไปสักระยะหนึ่งเราก็จะพบว่าเมื่อเราได้นำเข้า Component หรือมีการวาดชิ้นงานขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเห็นขนาดไฟล์ที่มีขนาดโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นไฟล์นี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีขนาด ยี่สิบห้า เมกะไบต์นะครับ ไฟล์ที่สองนะครับที่เป็น New Design อันนี้มีขนาด สี่สิบห้า เมกะไบต์นะครับ ซึ่งตรงนี้เกิดจากการที่เรานำเข้า Component การที่เราใส่วัสดุนะครับ หรือว่าการที่เรานำชิ้นงานต่างๆเข้ามา หรือเราวาดขึ้นมาใหม่นะฮะ ส่วนการทำให้ไฟล์มีขนาดเล็กลงเนี่ย เราก็สามารถทำได้โดยง่ายเลยนะครับ มีวิธีอยู่ดังนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดไฟล์ที่มีขนาด สี่สิบห้า เมกะไบต์ขึ้นมา ไฟล์นี้ เมื่อเราได้เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็สำรวจดูว่าตรงไหนที่เราจะใช้นะครับ ตรงไหนที่เราไม่ได้ใช้เราก็ลบออกไปให้เรียบร้อยนะครับ อย่างเช่น บางส่วนที่เราคิดว่าเราไม่ได้ใช้เราก็ลบทิ้งออกไปนะครับ ในกรณีที่เราลบทิ้งจนหมดแล้ว แล้วลบไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับ เราจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ วิธีสำหรับการนำวัตถุที่เคยนำเข้ามาออกไป ซึ่งฝังอยู่ในระบบของไฟล์นี้นะครับ วัตถุที่เรานำเข้ามาทั้งหมดไม่ว่าเราจะลบออกหรือไม่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีการเก็บไว้ในไฟล์นี้นะครับ ส่วนวิธีการนำออกไปก็คือให้เราเข้าไปที่รายการเมนู Windows นะครับ ดูในหัวข้อ Model Info นะครับ ที่ Model Info เนี่ยตรงนี้นะครับจะมีรายการต่างๆอยู่ ให้เราเลือกไปที่รายการ Statistic นะครับ ตัวนี้นะตรงนี้นะครับ Statistic ตรงนี้เนี่ยก็จะมีรายการให้เราได้เห็นว่ามีเส้นอะไรอยู่บ้าง มี Component อยู่เท่าไหร่ มี Component ต่างๆ มีรายการต่างๆอยู่เท่าไหร่ แล้วให้มองหาปุ่มนี้นะครับ Purge Unused นะครับ เราไม่ต้องกลัวนะครับ ตรงนี้จะเป็นการ Purge ในส่วนที่เราไม่ได้ใช้งานนะ ตัวที่อยู่ในในเนื้องานเราเนี่ยเขาจะไม่เอาออกไปนะครับ ก็นำออกไปเลย เรากดไปที่ Purge Unused นะครับ รอสักครู่ให้โปรแกรมคำนวณสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในไฟล์เราออกไปนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีตัวเลขที่ลดลงนะครับ แล้วเราก็ปิดหน้าต่างนี้ไป หลังจากนั้นเราจะทำการบันทึกไฟล์นะครับ เราจะลองบันทึกไฟล์เป็นชื่อใหม่นะครับ เพื่อเปรียบเทียบกับชื่อเดิมว่ามีขนาดเล็กลงอย่างไรนะฮะ เราเลือกไปที่ Save As นะครับ แล้วเราเลือกตรงนี้นะครับ New Design แล้วก็เราใส่คำว่า Purge ลงไป นะครับ กด save ลงไป หลังจากนี้นะครับเราจะไปทดสอบดูว่าไฟล์นี้มีขนาดเล็กลงเท่าไหร่นะครับ เราจะพบว่าไฟล์ใหม่ไฟล์นี้มีขนาดเล็กลงมากเลยนะครับ เหลือแค่ หนึ่ง เมกะไบต์กว่าๆนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งหกหนึ่ง นะฮะ ตรงนี้ในขณะที่ไฟล์เดิมเนี่ยมีขนาด สี่สิบห้า เมกะไบต์นะครับ ตรงนี้สามารถที่จะนำไปทดลองใช้ดูได้นะครับ เพื่อทำให้ไฟล์งานของเราเนี่ยมีขนาดเล็กลง แล้วเราก็จะสามารถทำงานได้ราบรื่นมากขึ้นนะครับ โดยที่ไม่ได้แบกภาระ component อะไรที่ไม่ได้ใช้อยู่เลยนะครับ